ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบก็จะชวนมาเข้าช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ชุดนี้นะคะจะเป็นโทนสีเขียวขาวนะคะ ขาวเขียวเขียวขาวค่ะนะคะ อุปกรณ์ที่จะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีใบค่ะนะคะ แล้วก็ ใบแซมนะคะ ใบแซมนะคะ แล้วก็ดอกกุหลาบค่ะนะคะ ดอกกุหลาบหลักค่ะนะคะ เราก็จะมีดอกแซมค่ะ มีบลอสซัมนะคะ มีกุหลาบค่ะนะคะ มีกุหลาบขนาด 2.8 นะคะ อัดลายแบบนี้ปลายหยักนะคะ ดอกตูมนะคะ แล้วก็จะมี mini rose ขนาด 2 เซนค่ะนะคะ mini blossom ก้านยาวนะคะ แบบไม่อัดลายค่ะนะคะ แบบนี้นะคะ 2 ดอกนะคะ แล้วก็จะมี หูกระต่ายหรือว่าหางกระต่ายแบบนี้นะคะ เอาไว้เป็นดอกแซมนะคะ ไว้เป็นแซมช่อนะคะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยค่ะ คลิปก่อนหน้านี้ที่เจี๊ยบเคยพูดให้กับพี่ๆน้องๆฟังนะคะว่าสิ่งที่สำคัญของการทำช่อเข็มกลัดติดหน้าอกนะคะ ให้สวยๆ เทคนิคไม่มีอะไรยากเลยนะคะ คือเริ่มต้นเราต้องเตรียมอุปกรณ์ให้ครบค่ะ เตรียมอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะคะ แล้วลงมือทำนะคะ ตามแบบที่เราดีไซน์ไว้นะคะ ริบบิ้นที่เราเลือกใช้นะคะ ริบบิ้นที่เราเลือกใช้จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สีเขียวแบบนี้ค่ะ สวยๆเลยนะคะ เราเริ่มทำนะคะ กาวทำดอกไม้โดยเฉพาะนะคะ ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ paper tape นะคะ เตรียมอุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ จับขึ้นมาเลยนะคะ วางไม้ไม้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เราได้เตรียมทำการต่อก้านนะคะ อันนี้เจี๊ยบต่อก้านไว้เรียบร้อยแล้ว วางลักษณะแบบนี้นะคะ วางแบบนี้ก็ได้ค่ะ อาจจะแต้มกาวเล็กน้อยเพื่อให้เขาอยู่นะคะ แบบนี้นะคะ วางได้เลยนะคะ วางได้เลยดูระดับค่ะ ดูระดับซ้ายขวานะคะ วางใบแซมลงไปนะคะ mini blossom ค่ะ แบบไม่อัดลายนะคะ ดอกเล็กๆค่ะ เล็กๆสวยๆนะคะ น่ารักน่ารักค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ หางกระต่ายค่ะ น่ารักฟูๆนะคะ เป็นดอกแซมดอกจริงนะคะ อันนี้นะคะ แต่เขาแห้งแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็วางดอกหลักลงไปค่ะ ดูซ้ายดูขวานะคะ อาจจะสูงต่ำเราอาจจะ คอยดัดคอย ตอนหลังได้นะคะ ดูซ้ายดูขวานะคะ อาจจะดัดได้ในตอนหลังนะคะ บลอสซัมนะคะ วางลงไปค่ะ แล้วก็ mini blossom 2เซนนะคะ mini blossom 2เซนนะคะ แล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบปลายหยักขนาด 2.8 เซนไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ แซมวางลงไปค่ะ นะคะ วางแซมลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ สีนะคะ สีของช่อจะไม่เขียวจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเรามี ใบแซมนะคะ ที่ออกเขียวแบบซอฟต์ๆนะคะ แบบนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความชอบนะคะ แล้วแต่ความชอบ จับแน่นนิดนึงนะคะ เจี๊ยบเลือกใช้วิธีการล็อกช่อโดยการแต้มกาวนิดนึงค่ะนะคะ แต้มกาวนิดนึงนะคะ แล้วก็พันเลยค่ะ พันเลยนะคะ จับแน่นนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ ใช้กาวค่ะ ในการล็อกช่อนะคะ จับแน่นนิดนึงนะคะ ใช้กาวค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะได้ช่อเข็มกลัดโทนเขียวขาวสวยๆนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ